จะนึ่งข้าวเจ้า <laughs> วันนี้จะพานึ่งข้าวเหนียว แต่ใจข้าวเหนียวญี่ปุ่น ข้าวนึ่งอะเจ้า เอาป่นข้าวกำ เอาป่นกับข้าวไรเบอรี่เนาะ ข้าวข้าวกำข้าวไรเบอรี่นี่ก็เป็นของญี่ปุ่นเหมือนกันเจ้า เดี๋ยวป้าดาวจะเอาอัน เอานึ่งกับหม้อหุงข้าวเนาะ ป้าดาวล่างล่างข้าวก่อนนะเจ้า ทีนี้ก็ต้มน้ำให้เดือด ต้มน้ำเดือดแล้วแล้วก็เอามาเทใส่นี่เจ้า เอามาเอาน้ำร้อนผสมน้ำเย็นเจ้าเทใส่ในข้าวนี่เลย แล้วก็เอามือจับดูว่า ความร้อนนี่ มันหมอกอุ่นๆก่อน เอาผสมน้ำ น้ำเปล่านี่นะเจ้า เอาเพียงอุ่นๆน้อยๆเนาะ เอาแช่ไว้ประมาณห้านาทีหรือสิบนาทีเจ้า กำเดียวมาชิมเม็ดข้าวดูว่ามันงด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 ก็ ถ้าดังกรอบกรอบเก็บพอนะเจ้า ก็น่าก็เอาน้ำออก เอาไปใส่หม้อหุงข้าวเนาะ ป้าดาวขอแจกข้าวแป๊บหนึ่งเจ้า ทีนี้ก็เอาข้าว ครบสิบนาทีแล้วก็เอาข้าวมาล้างเจ้า ก่อนก่อนจะทำเอาน้ำร้อนเข้าใส่ก่อนล้างข้าวให้สะอาด ล้างข้าวซื้อสะอาดแล้วก็เอาน้ำเปล่าใส่ผสมกับน้ำอัน น้ำร้อนเนาะ เอาแช่ไว้สิบนาทีแล้วก็เอาข้าวออกมาล้างอีกเจ้า ก็เดี๋ยวป้าดาวล้างข้าวก่อนเนาะล้างข้าวแล้วก็เดี๋ยวป้าดาวก็จะเอาไปใส่หม้อหุงข้าวเนาะ ทีนี้ก็เอาน้ำใส่เจ้า อย่าใส่เยอะ ข้าวจะแฉะเนาะ ใส่พอน้ำปิมปิมเจ้า ทีนี้ถ้าไผ่ต้องการให้ข้าวหอม เอาอยู่ในหม้อได้เป็นอาทิตย์ก็น้ำส้มมะนาวเจ้า เอาน้ำส้มมะนาวใส่ไปนิดหนึ่งเนาะ คนเข้าคือเข้ากันเจ้า ถ้าน้ำมันเยอะก็ตัก ตักน้ำออกเจ้า อันนี้น้ำเยอะไปเจ้า เพราะว่าข้าวเฮามันอ่อนละ ก็เดี๋ยวป้าดาวเอาไปใส่อันหม้อหุงข้าวก่อนเนาะเอาไปใส่อันตีตีตัวมันก่อนเจ้า เอาหม้อหุงข้าวมาใส่เรียบร้อยแล้วเจ้า ทีนี้ก็ปิดฝา เสียบปลั๊กเนาะ สี่สิบสองนาทีเนาะ กำเดียวมาดูกันเนาะ สุกแล้วเจ้า เหมาะขนาด ก็เดี๋ยวป้าดาวขอกลับเข้าก่อนเนาะ เนี่ยสุกเรียบร้อยแล้วเจ้าเนี่ยเหมาะขนาดเลย นี่เหรอ ปะต้องเป็นนึ่งเลยเจ้า นึ่งกับหม้อหุงข้าวเจ้าง่าย ลองทำดูเนาะจะไปใส่น้ำเยอะมันจะแซะเจ้าเนี่ยโหเนี่ยเหมาะขนาดป้าดาวเอาเข้ากำใส่นิดหนึ่งเนาะ ป้าดาวทำกินบ่อยเจ้าแต่บ่เคยถ่ายฮือฮือชมฮือดูเนาะ เหมาะเจ้า นี่แหละเจ้าหุง นึ่งข้าวกับอัน หม้อหุงข้าวเนาะ สุกเรียบร้อยแล้วเจ้าข้าวที่หุงในหม้อตะกี้เนาะเหมาะขนาดเลยเจ้า ทำกันดูเนาะ หุงแบบแบบเหมือนมานานเจ้าก็ได้กินละ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้กันนะเจ้าป้ากันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะเหมาะขนาดนี้พอแล้วเจ้า ไม่ช่วยเลย ใช่เข้าเข้าญี่ปุ่นเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ